Да, мы изменились. Ветер разлук и потерь забирает людей. Дверь из петель.
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านนะฮะ <laughs> กลับมาเดี๋ยวครับกับช่อง Rubickz ครับกับผม Rubickz คุณนายเน่แล้ว สมาชิกใหม่ของเราคือคุณเอิร์ธนั่นเอง
สวัสดีครับผม
เฮ้ยอย่ามาจิบก่อน
ขอบไม่
แม่งเอ้ยเริ่มต้นก็วุ่นวายแล้ว
สวัสดีครับผมเอิร์ธจากช่อง QEO Gallery Photo ครับ
โอ้สุดยอดนะเป็นตากล้องนั่นเองโอเคตอนนี้ตอนนี้พวกเรามากับเกม GTA V นะแล้วเราก็มีซีรีส์ใหม่คือกำจัดจุดอ่อนทุกคนนะถ้านี่คือการเล่นแบบว่าถ้าเราจะไปเล่นแบบโหมด arcade นะและใครเป็นคนแพ้คนนั้นจะถูกกำจัดจุดอ่อนนะฮะเข้าใจไหมเข้าใจไหมฮะ
เข้าใจครับ
เข้าใจไหม
Say yes sir Say yes sir
เข้าใจไหม
เออ
อ๋อ
เข้าใจไหม
โอ๊ยโอ๊ย
คืออะไรต่อยแล้วติ เอา ได้แกคือคนแตกแล้ว
เอาละตอนนี้ก็คือโหมดสตันการแข่งรถเพื่อคัดจุดอ่อนซึ่งการแข่งรถนั้นพวกผมเนี่ยที่หนึ่งเลยออกตัวเลยผมออกตัวก่อนเลย
เฮ้ยต้องพูดอย่างนี้
ก็เพลเลยแล้วกันจ้ะ
เออ
เฮ้ยก็เข้ามาดิครับ
เราต้องไปวัดผลกันที่การแข่งขัน
<laughs> ก็จัดไปรู้ไหมว่าเทือกเขาอากินะ
ว้าว
<laughs> ผมมาดิฟมาก่อนแล้วนะบอกไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยรถแรงทางตรงเลยเอานี้แล้วกัน
นี่เลยดีกว่าใช้รถอะไรกันน่ะ
เลยบอก อย่างไรข้าจะต้องบอก นี่กูเป็นตัวเองด้วยนี่
ใช่
โหอะไรจริงๆไหน ใช้รถอะไรกันน่ะโอ้เสียงรถแน่นจัด โอ้โหบิ๊กไบค์กันรัวๆเลย
มันเบรกง่ายดี
ของจริงอะเขาไม่ใช้หรอกบิ๊กไบค์อะ
เฮ้ยรถผม
ดูพี่นะน้อง เดี๋ยวจะทำให้รู้ว่าทำไมเครื่องเข่าอากินะพี่ถึงคุม
อ๋อ
เออ เฮ้ยมันโอ้ยเอ้าโอ้โหอันนี้ปะเนี่ย
ไปมาดิก็มาดิเฮ้ย
เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ยไม่ชนกันด้วยเว้ย
ก็เข้ามา ก็เข้ามา
มันชนกันไม่ได้ด้วย
ไม่เว้ยเทือกเขานี้ต้องเป็นของกูเท่านั้นแหละเอิร์ธจำไว้
ทำไมรถมันแรงจังวะ
เฮ้ย
ดีแตกแม่งอะ
เฮ้ยมีการขยับ
<laughs>
เอิร์ธโดนไปเอิร์ธสักทีไปเอิร์ธ
เฮ้ยพี่พี่ ไม่มีไม่มี
<laughs>
โอ้ย อ๋อ
แมว
ไปเลยเลยไปเลย เลย
เลยมีคนเลยป้ายไปแล้วมีคนเลยป้ายไปนู่นแล้ว
เลย
เรียบร้อย
ตามไม่ทันแล้วเอิร์ธมันจบแล้วเอิร์ธโดน
เรียบร้อย
มันจบแล้วนะกิจ
กำจัดจุดอ่อนแน่เอิร์ธ
คะแนนไว้600ด้วย มันต้อง
เออ
มีคนพลาดแน่นอน
เงี้ย
อุปสรรคมันไม่เยอะอะถูกไหม
บอกเลย นายอ๋อนายแน่จริงชะลอปะล่ะ
ไม่
<laughs> เฮ้ยเลยป้ายเลยป้าย เฮ้ยถึงเส้นชัยแล้วไอ้นายมาถึงเส้นชัยแล้ว
อะไรวะไม่
โ
ไม่ได้เลย
<laughs> อ่าไอ้เหี้ยติ๊กตกมาข้างล่าง
น
กูพลาดคะแนนเหรอเนี่ย
เอา ไอ้ตก
<laughs> เอาไว้กูเลย
ไอเอิร์ธไม่ขึ้นบนได้ชิบหายแน่บอกเลย
โอ้
อุ้ยเอาตก
นี่ไง
โน
แล้วเอามอไซค์อะยกล้อเลย่
เย กูที่สองว่ะ
ถ้าเกิด
เอื้อ ตายเข้าเส้นไหน
<laughs> อะไรวะเอิร์ธอะไรเอิร์ธ
ไม่เข้า
<laughs> เอิร์ธจังเลยนะ
ทำไมกูแพ้แต้มแรก
เออทุกคนดูเจ้าอยู่
ยกล้อหน่อยไหนๆก็แพ้แล้ว
อะไรอะเอิร์ธ
ไม่ กูขับเลยป้ายแค่นั้นแหละ
ตีแก
แค่กูขับเลยป้าย
ขับเลยไป
เอาละครับตอนนี้คนนัดตายได้ไปแล้ว2คะแนนผม1นะส่วนเอิร์ธ0นะ
เย่ นี่ดูด้วย
ไอ้บอด
เอิร์ธเอิร์ธ เอิร์ธ
ฮะ
รอบหน้าลุม
เฮ้ย ได้ยินนะ
เอา
ได้ยินเหรอก็เข้ามาดิ
เอาแบบ ทำไมพี่
ก็เข้ามารอบที่แล้วอ่ะเอิร์ธที่โลนะเอิร์ธจำไว้
เออ กูต้องมาเอาคะแนนเอ้ยมันปิดกั้นกันนะมันก็เบียดอยู่ไม่ได้
เฮ้ยไอคนที่ได้ที่หนึ่งทีแล้วทำไมมาอยู่ข้างหน้าสุดวะไม่เข้าใจ
<laughs> เฮ้ยต้องแยกกันปะ
โอ้ยแยกว่ะ
นายถึงไปซ้าย
เฮ้ยใครตามกูมาวะเนี่ย เอิร์ธรู้ไหมว่ารถที่เขาใช้เวลาขับวงไฟมันต้องรถยังปูนี่กากอยไว้เอิร์ธบิ๊กบงบิ๊กไบค์เขาไม่ใช้กันหรอก
ไอ้ยันรถอะไรทางเรียบไปตัดดูดิโคตรแรงอะดู
พื้นเลยอะ ปาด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 อย่างนี้เลย
โอ
ทำไม้ไม่ขึ้น
ตามตาม
รู้เปล่าว่าทำไมรถกูถึงแรงเว้ย
นะ
มันเป็นรถที่โกลไรเดอร์ใช้เฮ้ยใครแสงวะ โอ้โหแสงกูหมดเลยกูยังโม้ไม่เสร็จเลย
ยังไงแรงทางตรง
<laughs>
หายแล้ว
เฮ้ย
ไอเอิร์ธ
เอ๊ะ เราต้องเปิดชนกันเท่าไหร่แล้วแหละ
เฮ้ยไม่เอา
<laughs> ต่อไปวะ
ไม่ค่อยเปิดเลย
โอ้ชนกันกูก็ตายดิ ไม่นะโอ้ยรถพวกมึงมันแรงอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ให้นายมันเข้าแล้วเหรอ
ยังจะแบ่งที่ไง
อ๋อเฮ้ย
ไอ้เหี้ยคนที่สามช่วยด้วยครับ
อ๋อ
กูจะต้องมาเอาคะแนนคืน
ควักปืนมายิงได้ไหมขอสักทีเดี๋ยวว่า
<laughs> จะดีกันดีวะ เดี๋ยวจะเปิดเวลาผมอ่ะ
กูต้องมาเอาคะแนนคืน
ไอเอิร์ธมาเล่นเงียบเลยไอเอิร์ธมาเล่นเงียบทุกคน
กูต้องมาเอาคะแนนโอ้ยกูต้องมาเอาคะแนนคืนไม่
ไอเอิร์ธมาเล่นเงียบทุกคน ไอ้นายลุมมัน
ไม่
ลูกปันแล้วไปนู่นแล้วน่ะ
ไม่ ไม่ต้องไม่เป็นกูรอบเนี้ย
ไม่นะกากองฉัน
คืออะไร
จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์ <laughs> จงช่วยและร้อนแรงให้หัวใจของฉัน
ล้อแลนด์ไฟเออร์
เอนเตอร์เทน จำ
เฮ้ยจำ
เดี๋ยวจะจำนะนี่ไงจำแล้ว
โอ้ยพอขึ้นที่สูงรถกูช้า
เออจำแล้วโดด ใครตามหลังวะแม่งหวาดเสียว
ถึงไหมเนี่ย
ไอ้นี่มันสองรอบไม่ใช่เหรอ
นี่ขันนั้นมันก็เร็วจังวะใช่ดิสองรอบ ไม่เล่นหนามใหญ่ด้วย
พูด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 ไปแป๊ะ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 
บอกว่าตอนนี้กูจะไม่ขี้โลเพราะกูไม่
ไอเอิร์ธมันหายไปแล้วว่ะไอ้นาย
เลยป้ายกูบอกเลยตอนนี้กูไม่เลยป้ายโอ้โหรอบสอง
ไม่อยู่หน้าเนี่ย
เพิ่งรอบสองเอง
ยกล้อไปหนึ่งจังหวะ ไม่นะไอเอิร์ธจะได้ส่งคะแนนกูจะตกไปที่โล
เฮ้ยแค่เกมเดียวนะ
เออ อีกแค่เกมเดียวก็จะวัดแล้ว
อ๋อ
โน
ไม่ยอมแพ้
ด่านยาวนานมาก
ไม่นะ
มันจะไม่เป็นที่โล
ขันรถไปเร็วจังวะ
มันไปเร็วชิบหายเลยชะลอก่อน
ไม่ ต้องเอาสองคะแนน
อ๋อตามไม่ทันเลย
ใช่กูตามไม่ทันเลยพอขึ้นที่สู่รถกูอืดเลยเพื่อน
<laughs>
โอ้ ตั้งแต่กูบอกว่ารถกูแรงที่สุดกลายเป็นว่ารถกูอยู่ที่โลไม่นะ
ไม่มีแรงต้นนะ
เออ
รถมีแต่แรงดิ่งงี้
รถ
แรงไปแรงไป
แมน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 
จังหวะสวยๆจังหวะสวย
ได้เลยเดี๋ยวรอบนี้กูแพ้รอบหน้ากูจะเอาเวฟมา
ๆเฮ้ย
<laughs> ไม่ เฮ้ยโอ้เรียบร้อยกูติดชิบหายแล้ว
รู้เรื่อง
ว่าคงต้องรีบแล้วแหละค่อยๆไปอะ
รู้ผล
ไม่นะ
<laughs>
ไม่นะ กูไม่อยากเป็นกระจุดอ่อนขอร้องแหละ
ได้จุดอ่อนหลาย part แน่
เออแล้วจุดอ่อนหลังพาแน่บอกเลย กูเป็นเซียน
ไอ้พวกรังแกคนเล่นใหม่ไอ้ชั่ว
กูเป็นเซียนขับรถไฟเอ็ม
เฮ้ยนี่ไปแอบเล่น
ฮ่า
FiveM ด้วยว่ะ
อุ้ยใครตามตูดวะน่ะอ๋อไม่ใช่
อุ้ย
ไม่นะไอ้นายกูติดคือเพื่อน้
โอ ย นี่คือ
โค้งสุดท้ายแล้วมึงจะต้องโค้งสุดท้าย
รถกูแรงไม่พอขึ้น
เอ้
โค้งสุดท้าย
อย่
ย
แล้ว
า
โค้งสุดท้ายแล้วมึงจะต้องเข้าเส้นชัยเส้นชัยข้างหน้า
ไม่นะ
เฮ้ยรีบแท้รีบแท้
รอด้วย
นี่แกเข้ามาแล้ว
รอก่อน ไอเอิร์ธ
วืด มึงจะต้องไม่ได้คะแนนมึงจะต้องศูนย์คะแนนเพราะมึงเข้าเส้นชัยไม่ได้
โน
พวกเราเข้าเส้นชัย
กูนั่งดูฮาร์เลย์รองเท้าเหลืองอยู่ โอ้โห
เฮ้ย
ไม่รอด
ไม่รอด
ไม่นะ
20 วิ20 วิ เออ
ไม่ทันแล้ว
เราถอยหลังด้วย
ยกล้อไหมยกล้อ
ถอยหลังเข้าถอยหลังเข้า เออ
โอ้โนที่สาม
วัดผลสกอร์วัดผลสกอร์
อะไรวะทีเดียวไอเอิร์ธแซงกูเลย ตอนนี้คุณ
เฮ้ยเบอร์10
นาย3 คะแนนนะเป็นจ่าฝูงนะต่อไปด้วยคุณเอิร์ธอ่ะเอิร์ธมันโกงจริงๆก็คือเอิร์ธมันโกง
ชึกชึกด้วยชึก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 หวานง่าย รถถนัดรถถนัดกันนี้
ไอ้ ยทำไมยังเป็นนี้อยู่วะเดี๋ยวกูต้องไปดูร้านไหนมันเปิด
รถถนัด
ชนกันไม่ได้อะ
มาดิก็เข้ามาดินาย
รถถนัดเฮ้ยแต่พวกมึงเป็นรถสปอร์ตกันวะ
ไม่รถสปอร์ต โอ้ลิขสิทธิ์ปิดเพลงก่อนเลย ไปเลย
รถมึงแสนมากอ่ะ
จะเข้าอากินะ
รถกูวิ่งบนดอย
เฮ้ยกูที่โลอีกแล้ว ไม่กูจะไม่ยอมเป็นจุดอ่อนกูจะไม่โดนทำโทษ
ฟิวชั่นฟิวชั่น
เออเบียด
<laughs>
เบียดกันไม่ได้
แย่งกันเป็นที่หนึ่งว่ะ
โอ้โห
<laughs> มีคนแย่งกันเป็นที่หนึ่งว่ะ
นี่
ไม่รู้แหละนายเรารอดแล้วสองคนอะ
<laughs> รอรอดแล้ว
อะไรวะกูอีกแล้วเหรอ
อืม หลังๆอาจจะเป็นที่
นุ่ม
ไอเอิร์ธไอ้นายรอกูก่อนเพื่อน
หนึ่งก็ได้ รอนะเซนชัย
ใช่
<laughs>
เนื้อนุ่ม
อ๋อ
งั้น
ๆไหนรถมัน
โหทางไว้นะ
รถมันลำบากกูมากเลยทางเนี้ย
<laughs>
ทรมานชิบหาย
งั้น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  โอ้ยรถปัด
เฮ้ยจะเลย จบเลย
ถ้ากดเร่งเทอร์โบหรือกด control ใช่ปะ
ไม่บางครั้งมันก็ไม่มีไง
อืมเฮ้ยโอ้โหมันโกงจัด
โง่
รถกูหลุดข้างทางง่ายมากเลยนะ
มาให้
เฮ้ยตัดหน้าเอง
เฮ้ย
<laughs> ใส่กูต้องไปเปิดบทชนกันเองกันแหละ
อืม เมื่อกี้ไม่ได้เปิดนะ
โน
กูไม่รู้อันไหนดิ <laughs> เดี๋ยวสุ่มเหรอ โหไอ้นี่แกเหรอ
จ้า
มันจบแล้ว เดี๋ยวเราความจริง
ไอ้นายรอก่อน
จบแล้วอนาคิน
รออยู่หน้าเนี่ย
ถ้ามึงไม่รอนะหมามึงโดนกูเผาแน่
มันจบแล้ว จบแล้วจบแล้วอนาคิน
<laughs> ไอ้ลูกชิ้นมึงโดนกูแน่
จบแล้วอนาคิน
ใจเย็นนะ
<laughs>
เจ้ามันได้ตายไปแล้ว
เออ
ไอ้นี่กูฝากโกงเลือกรถแรงสุดไปเลยนะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ดิฟดิฟ
เฮ้ยมันมีอะไรเนี่ยลูกบอลยักษ์ What the fuck ไปครบหนึ่งรอบครับครบหนึ่งรอบ
<laughs> กูยังหมุนอยู่ในท่ออยู่เลยเนี่ย
ไม่มีบท
<laughs> โน
เออชน
บอลลิงมีลูกบอลลิงด้วย
รอก่อนเพื่อน รอก่อนนะ
หมาย
ไอ้
เพื่อน
ดังเนี่ย
นาย กูชนเต็มกำแพงเลยไอ้โอมตัดกำลังให้โอมแล้วเนี่ย
นะ รอบสองอะ
แต่กำลังอะไรเนี่ยกูยังไอ้นี่อยู่เลย
เราชู
กูชนโบลิ่งอยู่เนี่ย
เทอร์โบลิง
กูชนขอบกำแพงเต็มๆเลยเฮ้ยเรา รอบสองแล้ว
เส้นชัยอยู่ไหนวะ เออ
เฮ้ยสองรอบไง
ไม่เส้นชัยอยู่ไหนวะกูยังไม่ถึงเลยเนี่ย
ไม่มีจังหวะแซงไอ้นายเลย ถึงแล้วเดี๋ยวมันก็ถึงแล้ว
เออเดี๋ยวก็ถึง
ไม่มีจังหวะ ไม่มีจังหวะแซงไอ้นายเลยรถไอ้นายมันแรงเกินไป
แงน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 
เฮ้ยไม่แรง
อ๋อนี่ไงสตาร์ท
เฮ้ยกูเห็นใครอยู่ข้างบนนะ
กูเอง
<laughs> กูเองด้วย
<laughs>
อ๋อ เหมือนกูเป็นรถไต่ถังอะความรู้สึกอะ
โดนไอ้โอมแซงแล้ว
นั่นไอ้นายอย่างน้อยกูก็ดีใจเว้ย
ทำไมวะ
stat การขับรถกูยังเป็นศูนย์อยู่ดีวะ
<laughs> จะดีใจทำไมเนี่ย
เอ้า ใครๆก็อยากจะมีแต้มแต่กูไม่อยากมีวะมันไม่เท่
เฮ้ยมันมีนี่เลยมีแข่งขับฮอด้วยมึงสนใจอะ
ใช่มีแข่งกับเครื่องบิน
กูที่หนึ่งอ่ะ
เครื่องบินอะไรเงี้ยมีด้วย
การขับรถบนนั้นอ่ะการขับรถแบบนั้นอ่ะมันคือที่ของฉันเว้ยกูอยู่ที่ดินไม่ได้ลอยอากาศไปเลยจังหวะนี้
มีสิบ สิบลง10 ล้อได้หมดเลย
<laughs> สิบล้อ
เฮ้ยนายกูรัดเลยได้ปะ
ไม่ได้
มันจบได้แล้วเว้ย
ไม่ผ่านพอยต์
มันจบได้แล้วเว้ย
โอมตัดหน้า
กูยังหาพวกมึงไม่เจอเลยมึงยังบอกตัดนงตัดหน้าอะไรวะกูยังอยู่ในท่ออยู่เลยเนี่ย
จบแล้วนาย
เฮ้ยรถมึงปัดง่ายอย่างวะยางไม่ดีเลยไม่ใช่มิชลินวะ
เออมีจะดิ
มึงไม่ใช่น้องข่าว
น้องขาม
อ้วนสามชั้น
โอ้ย
ตาที่สมบูรณ์ อย่า
โอ้ รถสะบัดรถสะบัดคัสเสียเกียร์หัก
เราสะบัดข้างเคียเกียเลย
เกียร์รูด
เกียหลุด
เฮ้ยเฮ้ยกูเสียจังหวะกูเสียจังหวะ
เล่นมุกไม่เป็นก็เล่นจังเลย
ไอ้ยี่เกือบไม่รอดเลยนะเกือบแล้ว
เอาจริงไหมเหมือนมึงเล่นกันอยู่สองคนแล้วกูเป็นตัวแถมอะ
เสียจังหวะ
เฮ้ยคิดไปเอง
ไม่กูพลาดอ๋อขับรถถอยหลังอย่างเฟี้ยว
โดดแน่ รู้ไหมว่าพระเอกอะมันจะมีแรงขึ้นตอนท้ายเว้ย
เฮ้ย จริงอะ
เดี๋ยวโหลดโปรแป๊บ
ไอ้กูถอยหลังเข้าเส้นชัยเลยนี่
โอ้โหหยามกูเกิน ไอ้นายกูยังไม่ถึงพื้นเลย
กูตัดแมปเลยอ่ะ กูตัดแมปเลยนาย
จริงอะ
ไม่
แงนแงน
ดีมาแล้วดีมาแล้ว
เออมาเร็ว
จบแล้วแหละ มันจบแล้วแหละ
กูรีบรอ
กูถอยหลังแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรกิน ดูจังหวะกูรีบเข้าก่อนเลยนาย
มันจบแล้วแหละ มันจบแล้ว
ไอ้นายมึงกดอะไรเนี่ย
ไม่ถึงเส้นชัยด้วยเนี่ยโอ้ชิบหายแล้ว
กูทางลัด
กูตายแน่
คนเลยอีกราย10 วิครับผม
เออ
เชฟ10 วิกูต้มข้าวยังไม่สุกเลยเชฟ
อาทิตย์
เดี๋ยวได้อีก5 วิสักจัดจานได้เสร็จแล้ว
ไปถึงทันทันทันข้างหน้าโบลิ่งแล้วข้างหน้าโบลิ่งแล้ว
อย่า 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 กูใช้กระจกครับอยู่ใจเย็นเฮ้ย
ข้างหน้าโบลิ่ง เอื้อ
โน เอาละครับสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือผมเป็นผมเอง <laughs> ที่แพ้
โอ้ย
และสุดท้ายคนที่เป็นจุดอ่อนก็คือผมคุณนายจักการครับเจอกันใหม่ใน
ยิงยากๆเลย
part หน้าสวัสดีครับ โอ้ยแม่นแม่น
ไม่โดน
ได้เวลา
โอ้ย โอ้ยหอดำ
เอ้า
<laughs>
หอดำเนี่ย
ลาก่อนอ้าวกูแข่งแกร่งว่ะ
แป๊บนึงกูยิงเอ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 ง ขอปิดขอปิดขอปิด
ถ้าเจอชอบใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมสวัสดีครับ
ได้เวลากำจัดจุดอ่อน ไม่ติด
อ้าว
อ้าวเฮ้ยมึงอมตะ
เฮ้ย เป็นไง
กูยิงไม่เข้า
เรียกว่าค่อยพระดีว่ะ
เฮ้ยขออีกสักทีขออีกสักที
<laughs> ค่อยสักที
จุดอ่อนมันไม่ไปทำไมกระเด็นเองวะ
กูสอยให้เอาไหม
ได้
กูใส่
เวลา
เฮดช็อตเลยนะ
จุดอ่อน
<laughs>
จุดอ่อนมันยิงไม่ได้ ไม่เลยโอ้มันติดมึงออก BKB อ่ะ
โอ้ลาก่อนเพื่อน
ฮะ
โชคดี
ว่านายมึงอยู่ไหนวะ ไม่โดนมีไงพาดีปะล่ะไม่ต้องปิดแล้วคลิปอ่ะ
โดดเลย
ไอ้สัส
เฮ้ย มึงเดินมาผลักนี่เลยอ่ะ เอ้าไม่ โนเพื่อ